โอ้ย ว้าย อีสวงมันอยู่ใต้ใบตองอีก มันสิได้เก็บเห็ดละโงกแบบอลังการบ่บัดนี้ชอบด้วย ฉันซาวถือแล้วก็ล้มน่ะ สองเอาบ่ละ สิลงมาละ ห่างๆ
เอาแต่แม่เพิ่นซั่นนะ
โอ้ยพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องพี่พี่แล้วหอดกระตาผลหูบักใหญ่ สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
ย่างมา เก็บเห็ดดินมานำทางแหม
<laughs>
ก็ว่าอยู่คือหมานเห็ดละโงกมือนี่พี่น้อง
คือได้ใส่
มาย่างเขามาอีกมาพอเป็นหมู่อีกเด้
ครับ คือได้ใส่ผ้ากันฝนแท้มื้อนี้
สวง ก็ฝนตกแหม
โอ้
ว่าคันฝนบ่ตกเขามาสิได้กินน่ะเห็ด
ดีเอาเอาสั่น
เขาเจ้าสิเก็บก่อนตื่นสวยปานนี้
นาน
เห็นบ่พี่น้อง มัน หัวเหลี่ยมมันรอดเม็ดแลดอยู่ฝนตกใส่เพิ่น อุ้ยอีสวงจังได๋นี่
จิ้มจิ้ม
พี่ไข่กำลังดันขึ้นดิ ไข่ซ้ำนี่ล่ะไข่เห็ดละโงกเหลืองนั่นน่ะ เอาโลดมันหน่อยมันสุดซ้ำนี่แหละ อีหล่ามากมากโอ
อืม้
ยเอา เอา
พูนทั้งนาพูนสองดอก
เห็นแล้วมั้ยวะ
ไปไปเบิ่งกัน
นี่เดี๋ยว นั่นขันแมงกินน่ะเปิดไว้ตองออกก็ไปเลย ขันใหญ่แน่แมงก็กินเด้อจ้าพี่น้อง
สองดอกด้วยครับเปิดออกเลย
มันหอมดิ
อืมแม่น
อือสองมันมีไข่มันเลย
ยังบ่เห็นครับ
หอยทากกินจ้ะ ตรงนี้จะได้แกงอยู่ เฮ้ยมาออกอยู่โกนไหมแท้ มีไข่มันบ่เดี๋ยวเปิดมันก่อน โอ้พี่หมูเพิ่น นี่ <laughs> มาออกอยู่โกนไหมแหม โอ้มีไข่อยู่ข้างล่างพร้อมเดี๋ยวไหลสวงพูดอ่ะไข่กำลังสิดันออก
อืม เมื่อกี้เอาแต่แม่เพิ่นซั่นนะ
พูดน่ะไข่พุ่นน่ะที่เหลือน่ะเห็นบ่โอ้ติดก้นมานำ
อืม
น้องขาเห็ดกำลังสิดันออกตัวนี้ไหม ออกพร้อมกันก็สิแหย่กันอยู่ก็สิงามเนาะ
ครับ
คงสิเป็นกลุ่มเลยล่ะเนี่ย สิใหญ่บ่ล่ะ งามครับพอดีคำ เมื่อกี้ได้เห็ดปวก ไข่มันก็อยู่ข้างล่างคือเก่าล่ะ พวมสิออก อืม
มีหยัง
มีดอกเดียว
มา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  <laughs> เบิ่งซอยกันเนี่ย ครับ พุ่นนะ
แต่ละดอกมันพุ่นสอดไปพุ่น มางามแถมมาเด้อคนเอ้ยกำลังเห็นนั่น
อืม
เห็นละโงกเป็นหมู่นี่แม่คุณนะ
พุ่นเนาะครับเนาะหอดพุ่นเนาะ
น่ะ
อืม
โอ้โห งามคักเหลืองเออเฮ้อจ้ะพี่น้อง พี่ดอกนึง งามคักเป็นหมู่เลยน้อยสวง
ครับ
โอ้ยสัน
อืม
เอาโบกมันอยู่ไอ้สวงเอาบนละ สิลงมาละ <laughs> มาพอ วันบ่มีละน้อยสวง
ครับ
ห่างๆยางอ้อม ดอยขางหนึ่งมาพออีกดอยขางหนึ่ง ว้า มันออกทั่วไปเลยหาบเซ่ละปันนี่คันจังสินะ กำลังเริ่มแล้วน้อยสวง
ครับ
ฝนท่วมอันนี้มา ฝนตกว่าคัก มันสิได้เก็บเห็ดละโงกแบบอลังการบ่บัดนี้ก็มา ข้างงามแท้ ขนาดสุดแรกมันเนี่ยนี่ โอ้ย ว้าย อีสวงมันอยู่ใต้ใบตองอีก ขอโทษด้วย ฉันซาวถือแล้วก็ล้มน่ะ คนใครคนก็ยังมีอยู่เด้อ ว้า เหียงแมงเหียงนั่นอีสวงอะ เลยตั้งนั่งนั่นย่านนะ
แมง กิ้งกือน้อย
เอื้อ ทุกคนเลยตกใจหมด มากินเห็ดเฉย ดอกหนึ่งเด้ออยู่ข้างหนึ่ง หมอละโอ้ หมูละหมอ อันนี้คืออยู่ไกลหมูเลย มักอิสระเด้อวันนี้ บ้านมีไข่เต็มเลยข้างล่างน่ะ
อืมเก็บไว้
ไป โอ้ยพี่น้อง เนี่ยล่ะ เห็ดปวกเอ้า มาสวนยางเลยเด้อเมื่อกี้อยู่ในป่าอยู่ <laughs> ในป่าก็ได้แกงหนึ่งก็เลยมาสวนยางอีกจ้ะพี่น้องมาเบิ่งแน่นี่ มานี่คือเก่าล่ะ ดึงเอาได้เลยว่านี่ โอ้ย
มีดง่ายอยู่เลย
มันคือเหนียวแท้ไอ้สองข่อยตัดเอาเลยเด้อ
ตัดเลยครับตัดเลยครับตรงนี้เลย
ข่อยบ่ดกดอก มันดินเหนียว ปล่อยไว้เป็นเสื้อโลดขามันน่ะ ห้อยเขาเจ้าเอาเต็มอยู่ อืมอันที่เขาเจ้าบ่เห็นก็จังซี่แหละ ขนาดเขาเจ้าบ่เห็นเนี่ยนี่ โอ้ยคนละสั่นกับเห็ดละโงกโลด ดึงได้ไหมดึงได้อันเนี้ย อืม ไปซุปแซ่บ โอ้ย มีดสิเศร้าคมแล้วเนาะ เก็บเห็ดปวก เอาขานออกซะเป็นอย่างนี้สอง
เอาเลยตัดเอาไปเลย
แต่ก็แซ่บดิ ก็สร้างหัวมันเถอะ มันขูดขาบ่ล่ะ ว่ามันก็เอาพี่ มานี่ บ่เห็นได้ด้วยนี่มันดำ หักเอาเลยจ้ะ สีเดียวกันครับใบตองเน่า ใช่หรอ อุ้ยเอาดอกนี้ก่อน โอ้
มีมีก็เอามีปลาเอาเลย
นี่ใส่อะไรอีกล่ะ ใส่กระตาก ความสุบหวานน้อยสอง
ครับ
เมื่อกี้มันเป็นดอกขาว อันนี้เป็นดอกดำ ว้ายสวงเหยียบอีกแล้วใช่ไหม สองดอกเลยเธอเหยียบใช่ไหม เธอเหยียบจริงๆนั่นแหละ ก็เบิ่งยากเนาะ เราพาบ่เอาขาเพิ่น บ่เอาหัก นั่น เสียงเหยียบขึ้น นี่อะไรสวงตรงนี้ดีเด้อ ดอกใหญ่แท้นี่ นะ ข ก็บ่ยาวปานใดดอกว่ะ ห่วย มันเฮาหลงอยู่อ่ะ
บ่หลงนะ
พูนน่ะ หากบักยาว นั่นดอกนึง
พี่พี่เอาเป็นหมูน้อยอยู่เด้ อืม
โอ้ย
เอามีดงัดเอาเลย
ดอกไงนึงอยู่นี่ไง อู้ขามันหวานนี่ของโยม <laughs> ขามันหวานได้พี่น้อง ไม่เป็นเสื้อ ตัวไป บ่ได้หากมันสูงก็สร้างมันเถอะ ยังสิล่างง่ายเด้ โอ้ดังดี <laughs> กรอบเนาะไอ้สวง
ครับ
หักดังเป๊ะๆอยู่ หมดหรือยังอ่ะ
หมดแล้ว
อาดหมูนี่เด็ด ซุปบอกไง ซุปบอกไง <laughs> ไอ้อีกมันดำมันเลยบ่เห็น
ครับ
เหลือตาเขาเจ้าเนาะ
ครับ
นี่ไงสอง นี่ก่อนเหรอ อืม โอ้ย อู้ขาไหม
ครับเอาตูมๆไปเลยเผื่อโอ้โห กำลังหัวอันนั้นขึ้นมาเนาะ
นี่ เป็นหัวเป็นหัว เอามาก็ขูดออกคือเก่า
ครับ
ก็ขูดยากแท้
ครึ่งหนึ่งเลย
ตัดเครื่องนึงแล้วโอ้ขาไหมแต่ว่าขามันเสียบดิสิ ใช่มันเถอะ มันไหลเนี่ย นี่ หัวแหลมมุลุดวิลิตอยู่พี่น้องเห็นบ่เห็นเห็ดบ่ บ่ยางมาไกลก็บ่เห็นเด้ นี่น้อยหลาย เห็นได้จังไดนี่สวง มันมันดันไม่ตวงบ่
อืม
นะ เปิดเห็ดก็เอาอัน ดอกออกไปนำเลย โอ้ยุงหลาย ยุง ของหวาน ป๊าดดอกของใหญ่ นะ เห็นบ่พี่น้องพี่พี่แล้วหอดกระตาผลหูบักใหญ่เนาะเต็มตาแท้เลยสงเนาะ
อืม
โอ้ย มาบ่อันนี้ปานใด ฝนตกถือเพิ่นเกือบมันเฒ่าทิ่มเนาะ ถ่ายหลังมือเลยนี่
มือมาบังเนาะ
ตกได้บ่นี่ โอ้ตกง่ายอยู่ มันจะไม่ไปสองมือนี่
ครับ
เออเดี๋ยวไปเอาคนคน อีก หมู่เดียวกันนี่ละ ออกคือปวกไตหลีน้อยสองเนาะเออเดี๋ยวขอไปใส่ตาก่อนจังไปเก็บกันไหม อันช่วงนั้นเป็นหัวเป็นหัว ซุ่มหัวดำๆก็มีเด้ เดี๋ยวตัวเล่าสิอัน เกิดก้อนเกิดรุ่นดอก อ๋อเสียงยุ่งอ่ะ พี่ไหม คุณนะคะ อ้วนอ้วน ขามันอ้วนอ้วน เนี่ย อยากตัดขี้ดินออกนี่เปื้อน เห็นไหมสวยไหมล่ะ สวยไหมล่ะพี่น้อง แน่นดีเนาะ
อืม
อืมงามปะนี่ตัว โอ้ยหลุด นี่ไง พุ่นน้ำ โอ้ขันบานนี่คือสิเต็มตาแล้วล่ะ ใช่ละ หลงเด้มาดิ หมดแล้ววะ
มีแล้วเนาะ บ่ได้ได้ทั้งหลังนะ
ใช่
สองดอก เปิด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 
มีสองสีดำเด้อ โอ้ผมไม่เห็นน่ะ
เนาะมาเฮ็ดกัน เออเนาะ
โอ้เห็นแล้ว
ดำดำ ตุ้มตูม
ดำ โอ้ย จี้อีหลี แข็งดีนะ โอ้โห โอ้ยสูงเสียดาย โอ้ย งามมาก จังหน่อยเออ นี่ รุ่นใหญ่นะจ๊ะ รุ่นใหญ่นะจ๊ะ อ๋อพี่น้องค่ะว่าเราพาเก็บ ก่อน หัวแรงนี่โรยได้เนี่ยเนาะ
อืม
ท้องมันกับขาวจั๊วะอยู่ ขาเริ่ม ไอ้นี่ล่ะขาเริ่มอยาก ล้มๆแล้วจ้ะ ขายาวอดหลาดโอ้ ส่งมาพี่เด้อ แต่จักดอกอะไรเนี่ยสว คือเป็นกล่องคือเลย หลุมใหญ่ไฟกับพริบพี่น้อง อ๋อ มันมีอีกวะนี่ เหลือผมเด้อเหยียบนอนมันเด้อ
ทางหลังด้วยสองดอกไม่เหยียบนะ
ว้ายสามสี่พุ่นนะ สามสี่พุ่นนะ เอา อวยหน้าอวยหลังแท้ จังไดก็ว่า น่ะเจ้าดอกแปลว่า กลุ่มหนึ่งเลย ขาใหญ่ด้วยนะ ขา คุณน่ะขา ยังเป็นหัวอยู่ ข้างใน โอ้เขาเจ้าเศร้าตัดหญ้าดอกสงสัยเห็นเห็ดปวก เออผุนไม่มีไปหมดเลยพี่น้องเก็บน้ำกันไปเรื่อยๆ โอ้ยสวง เห็นบ่ ไม่เหยียบนะเจ้านะ เหยียบหัวตุปุปีปีไม่ไล่นะ เห็นไหมเนี่ย เพิ่นบ่เห็นเนี่ยเพิ่นซองเส้นนี่เลยอยู่หั่น มือกล่อง นี่ ปาด ปาด ปุดะปุดะ ขาวเป็นตะหวานแห้ง คุณน่ะ อ๋อพุ่นน่ะพุ่นน่ะทั้งหน้าพุ่นอีก ดูนะเธออย่าเหยียบนะเธอ บอกย่านพอเหยียบกันละอีกสอง ใส่ละมันคือเป็นใบตองโพขึ้นเฮี้ยงหลายคือจะมีหลายดอกอุ้ยใส่ละมีดข่อยดิขี้ก็เกือกันไรย่านเด้ขี้กระเดียนขี้กระเดียบโอ้ขี้ขี้เดียดขี้กระเดียมโอ้ยหมดไปนี่สวงนี่
เอาไปอีก
เอาวะเฮ้ยพ่อพี่น้องอยู่ข้างถนนเบรกลากล้อเลยทีเดียวตัดเอาเลยเนาะ
ครับ
โอ้โหขาแม่น่ะว่าก็เป็นตะดกได้ลองมันดกได้อยู่นะขาสิตัดทิ้งเก่าตัวเนาะนี่คุยุคุยุแม่นหมดเลยเด้อใบยางคุยุขึ้นนะแม่แม่นหมดเลยจ้ะอ้าวเป็นโมอยู่กับมีไอ้สวงว้ายแมงขี่ก็คือ
เอาดอกก่อน
ขี่ก็คือ
ตัดเอาเลยเออนี่ครับ
นี่เด้อว้ายขี่ก็คืออยู่ลึกหักเอารถนี่จักดอกอันนี้เอาฮอตค่ะเอองามแฮง